สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเจอคลิปนี้แสดงว่าเพื่อนๆยังมีต้นทุนในชีวิต ยังมีเวลา ยังมีโอกาส สิ่งที่ผมจะสื่อจะพูดก็คือ ผมอยากชวนเพื่อนๆมาทำเพจ Facebook เปิดช่อง Channel YouTube Instagram TikTok อะไรพวกนี้มาสร้างตัวตนมาสร้างแบรนด์เป็นของเรา เพื่อรายได้ Passive Income จากการสังเกตเน็ตไอดอลต่างๆนะครับ เขาเริ่มจากตรงนี้ ตัวผมเองก็เป็นคนเขินกล้องอายกล้อง แต่ว่าเพื่อรายได้ แต่เราผมทำไม่ได้หนึ่ง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหนึ่ง อยากหารายได้ที่เป็น passive income สอง ผมว่ามันสนุกดี สาม เพิ่มศักยภาพ พัฒนาตัวเอง เอาง่ายๆคือเราพัฒนาตัวเองจะได้พัฒนาตัวเอง เพราะผมเป็นคนไม่ค่อยพูด เป็นคนเงียบๆ เป็นคนเขินกล้อง ไม่ชอบสุงสิงกับใคร เอาง่ายๆก็คือเป็นคนโลกส่วนตัวสูง ตัวผมเองนะตอนนี้ก็มีหนี้มีสินเยอะอยู่ ถือว่าเป็นบุคคลที่ยังล้มเหลวอยู่ อยากชวนเพื่อนมาทำตรงนี้ ใครเขินกล้อง อายกล้อง ไม่กล้าออกกล้อง ไม่กล้าออกสื่อ ทำไปเลย ไม่ต้องสนใจ เราเกิดมาเนี่ย อย่าไปแคร์คนด่า มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ตัวผมเองก็ไม่กล้าออกกล้อง ไม่กล้าออกคลิป Facebook อะไรต่างๆ ไม่กล้าโพสต์ ไม่กล้าอะไรเลย เพราะว่ากลัวแบบ เฮ้ย ทำไปมีคนมาว่าหรือเปล่าวะ กลัวคนเขาด่า ทำออกมาไม่ดี เดี๋ยวจะมีคนมากลัวนั่นกลัวนี่ แต่เชื่อ เชื่อผมได้เลยว่า คนแรกที่เขาจะมาด่า จะมาติ จะมาเตียน คือคนใกล้ตัวเรา ลูกเมีย เพื่อนฝูง เฮ้ย มึงเห็นอย่างวะ เฮ้ย อย่างวะ อะไรประมาณเนี้ย แต่เชื่อเถอะ ทำมาแล้วดี พัฒนาบุคลิกภาพตัวเอง พัฒนาศักยภาพ เพิ่มศักยภาพของตัวเอง ออกกล้อง กล้าออกกล้อง กล้าแสดงออก ผมเชื่อว่ามีรายได้ เพิ่มรายได้ รวยทุกคน ไม่รวยก็ไม่จน ถ้ากล้าออกกล้อง ใครไม่กล้าออกกล้อง เออมัน มัน เออผมจำไม่ได้ว่า ว่าใครเคยพูดไว้ น่าจะเป็นพวกเน็ตไอดอล พวกยูทูบเบอร์พูดไว้ ถ้าไม่กล้าออกกล้องเนี่ย ปิดหนทางรวยเราเลย ฝรั่ง อ่า พวกฝรั่งก็เคยพูดไว้ ถ้าไม่กล้าออกกล้องออกสื่อ อายกล้องเขินกล้อง ปิดหนทางรวย เพราะฉะนั้นผมจึงอยากชวนชวน อยากชวนเพื่อนๆเนาะ ไม่ไปเรียน ไปหาเรียนกับใครก็ได้ ส่วนแต่ผมอ่ะจะดูจากครูแม่อายเอ่ย จากใครต่างๆเอ่ย แต่ตอนนี้ผมลงคอร์สเรียนกับครูหวานเจี๊ยบ ถือว่าโฆษณาให้ครูหวานเจี๊ยบเนาะ พี่เขยศรีบุญเรือง สอนดีมาก ตอบกลับเร็วมาก เก้าสิบเก้า บาทเรียนตลอดชีวิต แล้วแล้วไปดูเพจพี่เขยศรีบุญเรืองได้ได้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกัน ไปส่องดูได้หลายคนลูกศิษย์แกหรือว่าใครต่างๆก็ได้นะครับ ผู้ติดตามไม่ถึงพัน ยอดวิว หลักร้อยหลักพัน แต่ว่า ทำทุกวันทำทุกวันเราจะเก่งเราจะคล่องเอง แล้วรายได้มันจะมาเอง บางคนผมไปส่องดู ผู้ติดตามห้าร้อยแต่คลิปเขาทำมา สองสาม เดือน คลิปเขามีเป็นร้อยคลิป แต่ยอดดูห้าร้อย top top สุดก็หลักหมื่น แต่เขาเอารายได้มาโชว์เนี่ย หลักหมื่นเหมือนกัน หมื่นดอลลาร์นะ เป็นเหรียญ เนี่ยสิ่งเนี้ยผมถึงอยากจะ ชวนเพื่อนๆทำ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ทำมันเลย เหมือนผมเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันจะมีรายได้ตอนไหน แต่ผมทำมันไปเลย แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะ สนุก ทำแล้วมันสนุก สนุกจริงๆ มีคนมาเม้น มีคนมากดไลค์ มีคนมากดติดตามนี่มัน สนุก มันชื่นใจ เอาง่าย สำหรับผม สำหรับผมนะ มันชื่นใจ ในหนึ่งวันมีคนมากดติดตามเราหนึ่งคน มีคนมากดหัวใจให้ มากดไลค์ให้ มัน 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 เราทำงานประจำไปด้วยมันสนุก เฮ้ย มีคนเห็นว่า เฮ้ย สนุกว่ะ คนในประเทศไทยเรา มีเอาตีเป็นเลขกลมประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคน คนที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตอะไรก็ตีไปเอา เอาต่ำๆก็ สี่สิบ สี่สิบ ล้านคน สี่สิบ ล้านคน มีคนมาเห็น มีคนมาเห็นผมมากดไลค์มาอะไรเนี่ย หลักสิบ หลักหน่วย หลักร้อย โคตรดีใจเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะ ฝากไว้ ฝากไม่ใช่ฝากไว้ อยากให้คนไทยเรา มาทำเพจ Facebook YouTube TikTok Instagram อะไรก็ได้ ออกกล้อง เอาหน้าออกกล้อง เอา เอาหน้าออกสื่อ แต่เพื่อนๆก็คงจะรู้เนาะ อาจจะมีทั้งแง่บวกแง่ลบ รับสถานการณ์ตรงนั้นให้ได้ ตอบให้ได้ เดี๋ยวผมจะมีหนังสือ เดี๋ยวผมจะเอาหนังสือเล่มหนึ่งมาให้เพื่อนๆอ่าน หรือไม่ผมจะอ่านให้เพื่อนๆดู ผมเคยทำไปแล้วล่ะ แต่มันติดลิขสิทธิ์ ผมก็เลยลบออก หนังสือเล่มนี้ถ้าเพื่อนๆมีเงินไปซื้อนะครับ อ่านแล้วดีมาก ผมยังเสียดายเลย ผมเจอมันช้าไป ผมเพิ่งเจอมัน สองสาม เดือนก่อน หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า มีชื่อว่าวิธีชนะมิตรและจูงใจคน เดลของคุณเดลคาเนกี เอ่อ ผู้แปล ผู้แปลเป็นคนไทย ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เขียนมา เจ็ดแปดสิบ ปีแล้วครับ แต่เขียนดีมาก เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอามาอ่าน เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะไม่เอา เอา อาจจะไม่ได้เอามาอ่าน มันจะติดลิขสิทธิ์ ผมจะ เอามาแปลเพื่อเลี่ยงลิขสิทธิ์ แต่ผมจะให้เครดิต คนเขียนและคนแปล เพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ หนังสือเล่มนี้ผมดีมาก ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ แต่ว่าผมว่าหนังสือเล่มนี้ ดีมันช่วยพัฒนาศักยภาพของเรา คลิปนี้ผมอาจจะพูดยาวไปหน่อยให้เพื่อนๆฟังแล้ว เก็บไปคิดอาจจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์บ้าง ผมอาจจะ พูดไม่ชัดบ้าง เพราะว่า คลิปนี้ก็เป็น หนึ่งในคลิปที่ผมใช้พัฒนาศักยภาพในตัวในตัวผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ